สวัสดีครับกลับมาเจออันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เป็นตัวรถอีกหนึ่งรุ่นค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์หลายๆท่านเลยพอสมควรนะฮะวันนี้อันอยู่กับเจ้า ISUZU D-MAX ครับ 1.9 ตัว S รถปี 2022 นะครับหรือถ้าเกิดเราเรียกกันในอีกแบบก็คือตัวพลิกโลก Gen 2 นั่นเองนะฮะ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ต้องบอกเลยว่าไวสักนิดนึงเพราะว่าอะไรมันเป็นตัวรถปีนี้ออกห้างป้ายแดงเมื่อวันที่ 17 มีนาคมนี่เอง เพราะนั้นตรงนี้พี่ๆทุกท่านครับได้ความสดได้ความใหม่ใหม่ 2,600 โลไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยรถพร้อมใช้งานทุกในรูปแบบนะครับเป็นตัวแคปตัวเตี้ยนะครับสีขาวเดิมโรงงานครับไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือจมน้ำแต่ต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับส่วนของตัวด้านหน้าครับก็จะเป็นตัวกระจังหน้าโฉมใหม่นะฮะลักษณะตัวเขี้ยว2ชั้นนะครับ ถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยเราเรียกกันว่าตัว Gen Rainbow ก็ได้ ตัว Gen 2ก็ได้ตัว Minor Change ก็ได้นะครับไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดานะครับแต่หมอกจะไม่มีมาให้ใส่เพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไล่กันในตัวเกรดรุ่นย่อยเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะฮะเริ่มด้วยตัว S แล้วก็ไปตัว L แล้วก็ LDA แล้วก็มาตัว Z แค่นั้นเองสำหรับตัวรถกระบะแคปตัวเตี้ยหรือว่า4ประตูตัวเตี้ยนะครับถ้าเกิดท็อปสุดก็จะเป็นตัว X Series นะครับต่อมาครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันต่อ สำหรับตัวเครื่องยนต์ 1.9 นี้ก็จะเป็นตัว RZ4E นะครับเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะฮะ ABS มีมาให้นะครับตัวเครื่องเดิมไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนี่คือสภาพตัวรถแบบแห้งๆเลยนะฮะสวยมากใหม่กริบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆนะครับน็อตฝากระโปรงฉนวนกันความร้อนแผ่นเพจนะครับตัวสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดสวยจริงๆฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆของดีที่ไม่ควรปล่อยผ่านนะฮะคันนี้ต้องกล้าพูดแบบนี้ได้เลยนะฮะรถมันใหม่มากจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นตัวปี 22 ด้วยนะฮะ ตรงนี้ของง่ายๆเลยครับถ้าเกิดถามว่าจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับเรามาฟังเสียงตัวเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะฮะ แต่ถามว่าตัว warranty ร้านเนี่ยนี้เรามีให้แน่นอนครับ warranty ศูนย์ก็เหลือเต็มๆ ไม่ 2,600 โลครับถามว่าในเรื่องตัวการ service เนี่ย service หรือยังอันนี้รถยังไม่ได้มีการ service ศูนย์เลยแม้แต่ครั้งเดียวเหตุผลเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยังไม่ถึง 10,000 กิโลนะครับถามว่าถ้าเกิดมาเดิมๆเนี่ยน้ำมันเครื่องมันมีมาเต็มเปี่ยมอยู่แล้วแหละแต่ว่าคราวนี้ไม่ว่าจะมีเยอะมีน้อยอย่างที่อันบอกในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวยังไงเราต้องมีการเปลี่ยนถ่ายใหม่ให้กับผู้ลูกค้าอยู่แล้วแน่นอนอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแห้งๆเลยนะฮะ อันนี้เราก็เช็คกันก่อนนะครับในเรื่องตัวกำลังอัดว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับเผื่อบางทีเราก็คิดว่าตัวรถปีใหม่ๆแบบนี้เนี่ยกำลังอัดมีปัญหาอะไรพวกนี้หรือเปล่าเขาเลยปล่อยยึดมาแต่จริงๆแล้วว่ามันไม่ใช่นะครับแล้วก็ในเรื่องตัวฟังก์ชันเนี่ยถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเลย เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนเป็นตัวเครื่องเล่นใส่จอ Android มาแล้วนะครับคราวนี้ตัวด้านข้างเนี่ยสีขาวสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับแม็กก็จะเป็นตัว TE 37นะฮะฝาครอบดุมน็อตล้อนะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยไคโซนะฮะปี 2022 นี่เราเบิกให้ใหม่นะครับไคโซตัวนี้จะเป็นซีรีส์265 50 R18 นะครับแล้วข้างหน้าจะประมาณ4นิ้วสอดนะฮะทรงกำลังสวยนะครับไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงแก้มข้างนะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้มือเปิดเบ้ารองมือซ้ายขวาเป็นแบบโครเมียมนะครับอันนี้ก็เป็นตัว accessory ตกแต่งเพิ่มเติมมานะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวซอกในกันต่อนะครับ ยางขอบประตูแกะดูได้เลยนะฮะทรงสีนะครับเฉดสีต่างๆอะไรพวกนี้เห็นได้แบบละเอียดชัดเจนแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวปีตรงเบลนะครับซอกในข้างประตูไม่เคยมีการแกะขยับขันไขออกมาทำทรงทำสีนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพความโค้งเว้ายางซิลิโคนนะครับความใสของตัวรถตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งครับส่วนใหญ่ตัวรถปีใหม่ๆเนี่ย เราอาจจะกังวลกัน ไม่ค่อยได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมันมีการใช้งานมาแล้วเราได้มีการเช็ครายละเอียดของตัวรถอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแคปตัวเตี้ยนะฮะแคปก็สามารถเปิดได้90องศานะครับแล้วก็สำหรับในเรื่องตัวการโดยสารเนี่ยคันนี้เราใส่เป็นตัวตู้ไว้ความสูงจะอยู่ที่2 เมตร 10แล้วก็จดทะเบียนลงเล่มให้กับผู้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นตัวยางไคโซนะครับก็ถือว่าเป็นยางอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยลอง request กันเข้ามาได้นะครับสำหรับตัวยางไทยที่มีมก.ว่าคุณลูกค้านิยมใช้ตัวแบบไหนหรือว่าอยากให้เราใส่เป็นตัวแบบไหนทั้ง4วงหรือว่าเอาแค่คู่หน้าอย่างเดียวก็บอกได้เผื่อสำหรับบางทีตัวรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์แบบนี้เนี่ย เพราะว่าด้านหลังปกติมันก็จะใส่เป็นตัวกระทะผ่า 14 และก็ยางมิชลิน XCD แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างตัวแม็ก4ล้อแบบนี้อยากได้ตัวลายไหนหรือว่าแบรนด์ยี่ห้อไหนแล้วพวกนี้ก็คุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งได้อันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะเรื่องจิ๊บจอย request กันเข้ามานะครับคราวนี้เนี่ยส่วนสำหรับตัวด้านท้ายครับ มันเป็นตัวรถแคปเพราะนั้นตัวการเปิดฝาท้ายก็จะไม่เหมือนกับตอนเดียวนะฮะจะเป็นตัวเปิดฝาท้ายสีดำด้านนะครับโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติจริงๆถ้าเกิดตัว Gen 2เนี่ยให้ไฟเบรกมาเป็นแบบ LED เนี่ยจะเป็นอะไรที่สวยมากเลยแล้วตรงนี้ก็ยังเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาอยู่นะครับค้ำหลบป้ายนะฮะมีมาให้แล้วก็ตัวกล้องมองหลังนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนตัวเครื่องเล่นมาแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเป็นของอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัวตรงตัวตู้นะฮะ อันนี้ก็ มีให้ใหม่เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรกันแล้วคันนี้พร้อมจบทุกอย่างแน่นอนนะครับนี่คือสำตัว body ด้านนอกครับต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันต่อไปครับสำหรับตัวด้านในนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกฮะเราดูตัวด้านท้ายไปก็จะมีเป็นตัวกล้องมองหลังคันนี้มีการเปลี่ยนใส่เป็นตัวจอ Android มานะครับอันนี้ก็ในเรื่องตัวฟังก์ชันนั้นเราไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วเพราะว่ามันใช้งานได้ตามปกติเหมือนกับว่าเรามีแท็บเล็ตติดรถไว้แค่นั้นเองนะครับก็จะมีเป็นตัว Play Store Map YouTube Google อะไรพวกนี้มีมาให้ครบนะครับแล้วก็ตัว Air ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกด้านล่างก็จะมีเป็นตัว Power Outlet นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag เกียร์ธรรมดาเป็นแบบ 6 speed นะฮะแล้วก็มีเป็นตัว shift lock เกียร์มาให้กันพอเวลาเข้าเกียร์ 1 หรือว่าเกียร์ถอยพลาดนะครับส่วนสำหรับตัวกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจแบบธรรมดากระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมี central lock มองข้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันแต่ว่าพับกระจกมองข้างเนี่ยเขายังให้เป็นแบบ manual อยู่ถึงว่าจะเป็นตัว Gen 2นะฮะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างกันทั้งหมดเนี่ยคือในเรื่องของกระจังหน้าอย่างเดียวที่เหลือยังเป็นทรงเดิมทั้งหมดหลังจากที่อ่านดูนะครับพยายามหาว่าจุดที่มันแตกต่างอะไรพวกนี้เนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่มีส่วนใหญ่จะเป็นกระจังหน้าอย่างเดียวเท่านั้นที่มีความแตกต่างหรือว่าเรียกกันว่าตัว Gen 2นะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพูดกันในอีกศัพท์หนึ่งเอาใจสายที่ชอบสีเทาแลมโบแค่นั้นเองเพราะว่าในช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่ ใกล้ๆกับช่วงหน้าเทศกาลและเป็นการเปิดตัวมีการแข่งขันทางรถป้ายแดงอะไรพวกนี้เนี่ยคือกันเยอะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่ส่วนใหญ่อีซูจะได้รับความนิยมหลากหลายไม่ว่าจะเป็น คนที่ออกรถกระบะใช้งานคันแรกไม่ว่าจะดูไว้เป็นตัวมือหนึ่งหรือว่ามือสองเองก็ตามตรงนี้ก็ถือว่าจบแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเบาะครับเป็นเบาะผ้าสีดำแล้วก็เดินด้ายขาวนะฮะถ้าเกิดอย่างตัว Gen 2เนี่ยให้มาเป็นตัวเบาะหนังหรือว่าหุ้มหนังมาให้อันนี้ก็ถือว่าสวยเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกอย่างก็คือทรงเดิมทั้งหมดแต่ถามว่าน่าใช้ไหมก็น่าใช้เพราะว่ามันเป็นตัวรถปีใหม่ด้วย22คือ22จริงๆอันนี้ไม่ได้โกหกนะฮะเรียนให้กับคุณลูกค้าได้ทราบเลยนะครับสำหรับสุดท้ายนะครับตัวเลขไมล์คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 2,616 โล ถือว่าการใช้งานน้อยโคตรโคตรเลยฮะ เป็นลำดับแรกของทางร้านนะครับ ถ้าเกิดรวมรถทั้งหมดทั้งมวลที่มีสต็อกไว้ นี่คือคันที่ใหม่ที่สุดเป็นอันดับแรก 2 ก็จะเป็นตัวไมล์ 4,000 โล แต่นั้นค่อยว่ากัน นี่ถือว่าคุ้มมากๆ ถ้าเกิดใครได้ไป และราคาถูกกว่าออกห้างป้ายแดงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับกันนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเค เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะสับตัว Isuzu ปี 2022 คันนี้นะครับ ก็ต้องขอฝากพี่ๆทุกท่านและก็คุณผู้ชมทุกคนนะครับ ก่อนถึงหน้าเทศกาลสงกรานต์นี้ ใครสนใจหรือว่ากำลังมองหาตัวรถกระบะแคปตัวเตี้ยไว้ใช้งานสักคันหนึ่งอันแนะนำเลยเป็นคันนี้ต้องการความใหม่ความสด หรือต้องการสภาพน้องๆป้ายแดงเนี่ยต้องแนะนำคันนี้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดถามว่าอย่างตัว 1.9 นะครับที่เป็นแคปตัวเตี้ยอย่างโฉมพลิกโลกเนี่ยเรายังมีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกกันอีกหลายคัน แต่มันจะเป็นตัวปี 2020 แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดถามในเรื่องตัวความใหม่นี่ใหม่ที่สุดแล้ว อันนี้ยังกล้าพูดได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับราคานะครับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 599,000 บาท อันย้ำนะครับ 599,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย หรือถ้าเกิดในอีกแบบหนึ่งพี่ๆอยากจะเอาตัวรถเก๋งหรือว่ารถรุ่นไหนก็ตามที่เราใช้งานมาเยอะแล้ว ผ่อนไปแล้วเกินครึ่งหนึ่งของยอดตัวรถ อยากจะเอาเข้ามาเปลี่ยนหรือว่าเข้ามา turn เป็นตัวปี 22 คันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ